สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทดสอบนะครับ เลนส์ป้องกันแสงสีน้ำเงิน หรือว่า Blue Cut นะครับ ตัวนี้จะมีการเคลือบอการป้องกัน ให้เลนส์เปลี่ยนสีขึ้นนะครับผมเขาเรียกว่าเลนส์เปลี่ยนสี Blue Cut นะครับ ในร่มก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็จะใสๆนะครับ ให้ความคมชัดได้ปกติ เดี๋ยวเราลองนำเข้าไปเทสในเครื่องทดสอบรังสี ยู วี ดูนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า วินาทีถึง ยี่สิบ วินาที เวลาโดนรังสี ยู วี ยู วี หรือว่าแดดก็จะสีประมาณนี้นะครับ จะให้ความสบายตาเวลาเราออกกลางแจ้ง